ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนค่างวดทีปีหน้านะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วใครมองหารถไปใช้งาน แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety GR Sport สีขาวหลังคาดำตัวท็อปสุดในตารางเลยนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเรียบร้อยแล้ว คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ภายในของรถเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลย กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา หลังคาซันรูฟมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรได้เลยนะคะ ลูกค้า warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดก็ยังเหลือๆอยู่ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปเลยนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม คันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในตารางเลยนะคะ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety GR Sport ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ลูกค้าออปชั่นให้มาแบบครบๆเลย เป็นตัวท็อปสุดนะคะ สีขาวหลังคาดำ ใครมองหารถไว้ใช้งานแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ออกรถช่วงเดือนนี้นะคะ ค่างวดเริ่มผ่อนอีกทีประมาณกลางๆเดือนหรือว่าปลายเดือนมกรานู่นเลยนะคะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะ ใครที่มองหารถไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าไว้ใช้งานไว้ขับกลับบ้านต่างจังหวัดใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ รับรองว่าได้รถสวยไปใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ใครสนใจห้ามพลาดรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันนะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย ยี่สิบสี่ โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะคะ แถมตัว warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้าก็ยังเหลือๆอยู่นะคะ ลูกค้าใช้งานได้เอี่ยวยาวคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลย สี่ขอไข่ทอฐาน สองเก้าห้าสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นแน่นๆ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สันเหลี่ยมโคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวหลังคาดำ หลังคาซันรูฟมีมาให้ครบเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดในตาราง บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คเลยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มีกล้องให้รอบคันนะคะ คันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย ติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้ครบเลย สภาพสวยพร้อมใช้นะ ใครสนใจห้ามพลาด ภายในของรถนะคะ คุมโทนสีดำ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ไฟหน้าเปิดสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มีระบบเตือนกันชนมาให้พร้อมเลย กันออกนอกเลนก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ออปชั่นแน่นๆนะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ปุ่ม Engine Start นะคะ ได้จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ระบบนำทาง Navigator คือมีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วย กล้องนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้กล้องรอบคันเลยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ แอร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์เนี่ยปรับอุณหภูมิแยกด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ สภาพสวยภายในเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของรถคันนี้ได้หลังคาซันรูฟมาด้วยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะ หลังคาซันรูฟมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ นี่มีสัญลักษณ์ จี อาร์ มาให้ด้วยลูกค้า เป็นตัวสปอร์ตนะ คันนี้บอกเลยว่าดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยๆเลยนะคะ ออปชั่นแน่นๆนะ เบาะหนังนะคะ ลูกค้าดูแลทำความสะอาดได้ง่ายๆ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สติกเกอร์วอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน การันตีให้เลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ใครสนใจห้ามพลาด แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้า แอร์ด้านหลังนะคะ ช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังสองตำแหน่งนะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ ตัวเบาะปรับพับได้นะคะ ลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ ถาดท้ายด้านหลังมีมาให้พร้อมเลย มีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ ออปชั่นแน่นๆเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันเป็นตัวท็อปสุดนะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุด สองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ แล้วก็ออกรถช่วงนี้ไปผ่อนค่างวดอีกทีประมาณกลางๆมกราหรือไม่ก็ปลายมกรานู่นเลยนะลูกค้า เอารถไปใช้งานกันก่อนค่อยผ่อนค่างวดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เขาดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เป็นตัวชุดแต่งมาจากโรงงานนะ ตัว top สุดด้วยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ยี่สิบสี่ โลลิตรนะ แล้วก็ warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังเหลือๆอยู่เลย ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ กระจกด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ ลูกค้าเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคา ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ โคมไฟเนี่ยตัดขอบสีดำนะคะ ดีไซน์มาให้สปอร์ตเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะนี่ เป็นระบบไฟฟ้าออปชั่นแน่นๆเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างของรถเดิมๆ ไฟท้ายเดิมโรงงานโลโก้มีติดให้เห็นชัดเจน ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน แล้วก็ทางเพชรยนต์นะคะ ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะ รับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย บอดี้เดิมๆสวยๆ คุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดเลยนะคะ นี่ ออปชั่นครบๆ แน่นๆ ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถ มีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ เป็นรถปี ยี่สิบสอง นะคะ จด ยี่สิบสาม นะคันนี้ผลิต ยี่สิบสอง ปลายปี จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาสภาพสวยๆ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย กระจกเดิมทุกบานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดที่เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยออปชั่นแน่นใครสนใจห้ามพลาด เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ใช้งานควบคู่กับระบบไฟฟ้านะคะ หรือว่าตัวไฮบริดนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ บอดี้เดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของ โตโยต้านะ บอกเลยว่าอึดถึกทน ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ตัวคานนะคะ เดิมๆเลยคานตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อสติกเกอร์คำเตือนติดครบนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อเดือน เก้า ปี หกแปด นี้เอง ใช้งานได้ยาวๆนะคะ แบตไฮบริดยังไม่มีการเปลี่ยนนะลูกค้ารถเพิ่งประมาณสามปีนะ สองสาม ปีเองนะคะ ลูกค้าแบตเตอรี่ไฮบริดใช้ได้ยาวๆนะ เพราะว่า warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดศูนย์โตโยต้ารับประกัน สิบ ปีนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของโครงสร้างรถเดิมนะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยเขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเช่นกันนะคะ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นเด่นชัดนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรง มีเห็นชัดเจนเลยบอดี้เดิมทั้งคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ลูกค้าได้ไปนะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety GR Sport ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คันนี้ ท็อปสุดในตารางนะคะ ได้ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะ สีขาวหลังคาดำ ไมล์แปดหมื่นหนึ่งพันโลนะคะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะคะ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้ไปใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ออกวันนี้ผ่อนค่างวดอีกทีกลางๆมกรานู่นเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ